เห็นแล้วฉันรู้สึกผิดเลยอะ
ทำไมหนู
คือเมื่อกี้ตอนที่เจ๊ไม่เห็น แอบขโมยถั่วฝักยาวเจ๊ไปค่ะ
นี่ นาฬิกา
ไม่ใช่ของฉันลอดตัว
ของฉันหายไปไหน
พวกเธอเนี่ยดูฉันไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าจะขโมยทั้งทีก็ต้องขโมยของที่มันใหญ่ๆหน่อย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
จักรยานฉันหายไปไหน
ฉันพันตำรวจโทหญิงปลอมตัวมา อ่ะข้าวไข่เจียวได้แล้วจ้า
เจ๊จ๋า
อะไร
หนูงงมากเลยสรุปเจ๊เจียวหรือไข่เจียวจ๊ะ
ก็ข้าวไข่เจียวไง
ไข่เจียวงั้นหนูไม่จ่ายเงินเจนะหนูไปจ่ายเงินไข่เพราะว่าไข่เป็นคนเจียวเจไม่ได้เจียว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก็เจ๊เป็นคนทำเจ๊เป็นคนเจียวอ่ะ
เจเป็นคนเจียว
อ่ะ
ถ้างั้นอันนี้เรียกว่าข้าวเจ๊เจียวนะคะเจ๊ไปเปลี่ยนชื่อเมนูเลยคนงงหมดแล้วเนี่ย
เอ้ย นี่อันเนี้ยก็ข้าวไข่เจียวไงเล่า
อ้าวถ้างั้นหนูก็ไม่จ่ายเงินเจนะขอบคุณนะคะไข่ที่เจียวให้
นี่เดี๋ยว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  อันเนี้ยคือข้าวไข่เจียวที่เจ๊เป็นคนเจียวไงโอ้ยนี่จะกินหรือไม่กินจะกินไม่กิน
โอ๊ย เอากินค่ะกินค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ แก๊ปมาแล้ว
เออจ้าจ้า
โหยแก๊ปสมัยนี้ปั่นจักรยานมาส่งแล้วเหรอเนี่ย
เปล่าไม่มีตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่จักรยานแทน
เจ๊ โอเคโอเค
นี่รอแป๊บหนึ่งนะแก๊ปนั่งก่อนนั่งก่อนนี่ใกล้เสร็จแล้วจ้าอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะแต่ว่าเป่าแล้ว อุ้ยอุ้ย
หมายถึงอากาศร้อนไหมไม่ใช่ข้าว
เฮ้ยอ้าวเหรอคะเออฉันไม่รู้ว่าวันหลังจะถามก็ถามให้มันเคลียร์หน่อยสิมันฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าวอ้าวอ้าวนี่แก๊ปแก๊ปข้าวผัดกุ้งได้แล้วมา
เนี่ย อ่าโอเคครับ
หกสิบบาท
นี่ครับ ขอโทษ
แบงค์พันเหรอ
นะครับป้าผมไม่โกงหรอก
อืม
อีกอย่างผมขอโทษนะที่ไม่มีแบงค์ย่อยอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ๊มีทอนจ้ะนี่ อ่าเดี๋ยวเจ๊ทอนให้นะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะเก้าร้อยอ่ะนี่จ้ะอ่ะนี่จ้ะ
เอาเนาะ
อ่านี่จ้ะ
เอ้ยเจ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 
อะไรอีกล่ะพ่อหนุ่ม
เออเจอำทอนมันเกินหนึ่งร้อยบาทอะครับ
อุ้ย เจ๊ทอนเกินหนึ่งร้อยหรอโอ้โหนี่พ่อหนุ่มช่างเป็นคนดีมีน้ำใจจริงๆนี่เขาเรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่คืนหรอกนะเขาก็งบอิบไปเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ผมเป็นคนดี
นี่เจ๊เห็นว่าเธอเป็นคนดีนะเจ๊ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวเขาผัดคืนมาก่อนนะ
อ่ะอ่ะทำไมอะเจ๊
ก็ข้าวผัดกุ้งเนี่ยเจ๊งบงิบกุ้งไว้ตัวหนึ่งใส่กุ้งขาดไปตัวหนึ่งเดี๋ยวจะใส่กุ้งให้ใหม่นะ
ไม่ต้องหรอกครับเจ๊
ทำไมอ่ะ
ผมมีเรื่องที่ผมจะสารภาพ
เรื่องอะไร
ผมขโมยมาม่าของเจ๊ไปอ่ะ
เอ้า หยิบไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตอนที่เจ๊กำลังผ่าอยู่อ่ะ
แล้วจะไปหยิบมาม่าเจ๊ไปทำไมอ่ะ
ผมหิวตาลายแล้วอ่ะ
โอ้ย
ขอโทษนะครับเจ๊อย่าเรียกตำรวจเลยครับ
โอ้ทำไมพวกคุณเป็นคนดีจังเลยอะคะฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกผิดเลยอะ
ทำไมหนู
คือเมื่อกี้ตอนที่เจ๊ไม่เห็น แอบขโมยถั่วฝักยาวเจ๊ไปค่ะ
เธอจะเอาถั่วฝักยาวไปทำอะไรอ่ะ
หนูจะไปป้อนเบบีเฮปฮิปโปโปเตมัสที่บ้านหนูค่ะครู
พี่ปูหรือเปล่า
เออเดี๋ยวแค่มันครูเธอนี่เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่บ้านเธอมีฮิปโปด้วยเหรอ
เอ้ย บ้านหนูอยู่เขาเขียวค่ะครู
เออ
เจ๊พวกเราผิดไปแล้วอย่าเรียกตำรวจจับเลยนะคะนะนะ
เจ๊อย่าเรียกตำรวจ อย่าเรียกตำรวจเลยนะ
เออเจ๊ไม่เรียกตำรวจจับพวกเธอหรอก
นะ เจ๊ใจดีจังเลย
ทำไมใจดีอ่ะ
เออก็คือว่าเจ๊จริงๆแล้วก็มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกันน่ะ
อะไรเหรอคะ
ก็เจ๊เห็นเธอสองคนน่ะขโมยของเจ๊แล้วไงเจ๊ก็เลยนี่ไงแอบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วกะว่าจะให้ตำรวจจับแล้วก็ปรับคนละห้าร้อย
เฮ้ยเจ๊ทำไมเป็นคนอย่างนี้มันจะเกินไปแล้วนะคะแค่นี้ทำไมต้องปรับห้าร้อยบาทด้วยอะคะโหเจ๊เป็นคนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ห้าร้อย เออ เจ๊ขอโทษนะเจ๊ผิดไปแล้วเออเจ๊ไม่เรียกแล้วเจ๊ไม่เรียกแล้ว
อุ้ย แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊เพราะหนูก็มีเรื่องจะสารภาพเจ๊เหมือนกันนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตอนที่นายไรเดอร์คนนี้จ่ายเงินหนึ่งพันบาทให้เจ๊อะ หนูแอบขโมยมาแล้วค่ะ
เฮ้ยเธอวางไว้ตรงนี้แล้วหยิบไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เอ้าก็เจ๊อะมัวแต่คุยกับไรเดอร์อยู่นั่นแหละหนูก็เลยปุ๊บมาเลยไงคะเจ๊มือไว
นี่ มากเกินไปแล้วนะตั้งหนึ่งพันบาทแน่ เจ๊จะเรียกตำรวจจับจริงๆแล้วคนนี้
อย่าเลยเจ๊
อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะแบงค์เนี้ยแบงค์ปลอม
ฮะแบงค์ปลอม แบงค์ปลอมจริงด้วยค่ะเจ๊เจ๊ผิดเจ๊เป็นคนถืออยู่คนสุดท้าย
นี่ทำไมจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยเธอกล้าจ่ายแบงค์ปลอมเจ๊เหรอตั้งพันหนึ่งแกกล้าหลอกฉันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
อย่าเรียกตำรวจเลยครับผมขอโทษครับ
เจ๊ไม่เรียกตำรวจก็ได้เพราะว่าเจ๊ก็มีเรื่องสารภาพอีกอย่างหนึ่ง
อะไรเหรอคะ
นี่ นี่ นาฬิกา
เฮ้ยไม่ใช่ของฉันรอดตัว
ของจะหายไปไหน
นี่ก็ตอนที่นายจ่ายเงินเนี่ยเจ๊ก็รุบมาเลยเป็นไงล่ะเจ๊เจ๋งกว่านี่ หัวเราะอะไรเนี่ย
พี่ว่าจริงแล้วเหรอเจ๊
อ๋ออ๋อ
ดูนี่
เฮ้ย ไอโฟน สิบห้า Pro
เฮ้ย ของฉันนี่นาเฮ้ยนี่นายเอาไปตอนไหนเนี่ยฮะเฮ้ยเอาคืนมาเลย
อ้าวอ้าวทำไมหาย
อ้าวนี่อะไรอีกอะเนี่ย
อยากได้ก็เอาไปเลยเพราะมันเป็นของปลอม
ของปลอมเหรอเฮ้ยจริงด้วยนี่ไงเปิดไม่ติดเลย
เว้ย
พวกเธอเนี่ยดูฉันไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าจะขโมยทั้งทีก็ต้องขโมยของที่มันใหญ่ๆหน่อย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
จักรยานฉันหายไปไหน เอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตอนที่นายอ่ะมัวแต่คุยจุ๊จี้จุ๊แจ๊กับเจ๊อยู่ไง
นี่เจ๋งเจ๋งเออหัวเราะอะไรเนี่ย
เฮ้ย
หัวเราะทำไมอ่ะ
จักรยานใช่ไหม อยากได้ก็เอาไปเลย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าจักรยานนั้นน่ะเป็นจักรยานปลอม
อาจุ้ยไม่ใช่
อ่ะ
ยังเห็นไหมเนี่ยผมขี่มาอยู่เนี่ย
เออใช่ใช่
เออก็จริงด้วยมันก็
อ่ะแล้วแล้วทำไมอ่ะแล้วแล้วทำไมถึงให้เอาไปเลยอ่ะ
เออ
เพราะจักรยานนั้นผมขโมยมา
เฮ้ย
ขโมยมาเฮ้ย
เฮ้ยนี่ฉันได้ของโจรเหรอเนี่ย
นี่พวกเธอสองคนนึกว่าแน่เหรอ ฉันจะบอกอะไรให้ พวกแกสองคนรู้ไหมว่าร้านเนี้ย เป็นร้านปลอม
ร้านปลอมมันจะเป็นไปได้ไงคะเจ๊ร้านปลอม
ถั่วฝักยาวนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวปลอมถั่วที่ไหนมันจะอวบอ้วนยาวขนาดนี้แครอทนี้ก็เป็นของปลอมมะเขือเทศปลอมผักปลอมผักนี่ก็ปลอมที่หลุดออกมาเห็นโฟมแล้วด้วยเห็นไหมนี่ปลอมหมดทุกอย่างเลยฉันพันตำรวจโทหญิง
ผิดด้าน
อ๋ออย่างนี้เหรอฉัน
ข้างเดียว
ฉันพันตำรวจโทหญิงปลอมตัวมานี่ฉันอุตส่าห์ลงทุนเปิดร้านเนี่ยเฝ้ารอหัวขโมยอย่างพวกแกสองคนจะเข้ามาติดกับ <laughs> แล้วในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้ตัวพวกแกแล้วนี่ฉันจะขอจับพวกแกเข้าคุกด้วยถั่วฝักยาวปลอมนี่แหละมาเร็ว
เอ้ย
เข้าคุกเดี๋ยวนี้เลยไป
อะไรเนี่ย อะไร
เข้าคุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย